กัดไหวปะล่ะถ้ากัดไหวเดี๋ยวพี่ขับไปบ้านแม่งเลย
เออไปบ้านมันต่อเลยว่ะ
ไม่รู้เนี่ย
ไปเจาะให้กัดไหวไหม
ขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง
ปล่อยคนเดียว
วิ่งกลับอยู่ งั้นพี่แก๊ปซิ่งไปนู่นเลย
เออผมว่าง
ไปกับพี่แก๊ปไปไหม
ผมว่างที่ผมไปงั้นนะ
พี่แก๊ปซิ่งไปนู่นแล้วก็เดี๋ยวผมไปถึงรถแล้วผมก็จะเอาของถอยมานิดนึง
เออผมไม่มีรถไงไม่ได้อยู่ที่รถเดี๋ยวผมไป
ควักปืนไม่
มันไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
ไม่ได้
มันเข้าไม่ได้นี่หว่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้าได้แล้ว
คุณปันตรงนั้นมีสองตัวนะ
โอ้ย
เอาตัวให้รอด
ไม่จะไปเลยอ่ะจะตายไปเลย
จะเนี้ยบมายังข้างล่างเคลียร์นะ ตอนเนี้ย
เอาล็อกไปใส่เอาล็อกไปใส่
ไม่กำแพงแตกกำแพงแตก
แต่มันยังเข้ามาไม่ถึงตัวบ้านนะ
เราหรือมัน
มันนอกบ้านนอก
อยู่ริมหิน
เฮ้ย
แย่กลับบ้าน
เดี๋ยวออกมาเลย ผมลองหน่อยผมลองหน่อย กำลังทำ
ผมอยู่
สามแผ่นสามแผ่นสามแผ่น
ผมกำลังจะทำเตียงไงเนี่ยเมื่อกี้
ดีแล้วแหละยังไม่ได้ทำ เนี่ยบอกแล้วให้ผมมาดูอ่ะดีแล้ว
ไม่คิดว่ามันจะมาหลอยไงก็เห็นคุยกันดีๆอยู่เนี่ยหลอยบ้านซะงั้น
น่าจะแถวนี้แหละ
เหี้ยบ้าอย่างนี้คุยตกบ้านปะเนี่ยอย่าได้
คนกันก็ลำบากคน ไอคนบุกก็น่าจะลำบากกว่าแหละดูละ
ตกไปนี้คือ รถหนามเลยนะ
หรือว่ารถเรา
สองทิศสองทิศ W
ไม่น่าใช่
W W กับ E เลย
รถยังไม่น่าโดนหรอกใช่
ไปบาเลตบาเลตบาเลต
เอ้ยแต่ทำไมทีมของมันน่ะมันวิ่งมาข้างหลังเราอ่ะมันฝังของแล้วก็ไถข้างหลังมาเหรอ
น่าจะใช่
มาพร้อมปืนเลย
เอาของนั้นออกไปแล้วนะ
หารถไม่เจออะ
โอ้ยดีนะปืนนัดเดียว สวย อันนี้คือต้อง
อะไรไหม อย่าง ลูก
เอาคิดสิวะ ขึ้นไม่ได้ มันใช้ taser ยิงเอ้ยเห็น
วิ่งกันเร็ว
ตัวมีตัววิ่งเข้าบ้านนะ
เฮ้ย
ไม่ตายตรงนั้น
ไม่ใช่คนเหรอวะ
เมื่อกี้ให้โชว์
แม่ง โดนปะเก็ตลูกระเบิดไอ้วะ
ตายเนื้อนมหลังหินว่าแล้วจริงด้วย
เอ้ยมันยิงอะไรอ่ะ
เอ
ชิบหายเหลือ5 นัด
โจมาโจขึ้น
เหลือ5 นัดวะ แป๊บหนึ่งนะ
โจพัน
ไม่มี
นะ
เนสว่ะ
โดนเคาะโดนเคาะ
เอานี้ไปกินเนี่ย
ผมจะตายมา
ไม่ถึงคุณปันไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
วิ่งมากันหลายตัวเลย วิ่งกันมาหลายตัวเลยตรงก้อนหิน
เรียบ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ตัวกระเป๋าไปไหนวะ
ไหนอะ
เซต
เอานี้ไปกินก่อนอันนี้ไปกินก่อน เอาเชี่ยผมว่าผมตาย เฉย
ไม้
ไม้โจนี่วะ
กระเป๋ามีไม้
ไปเลยไปเลยบ้านไม่ต้องห่วง ตอนนี้มันก็น่าจะโถมไปที่รถอย่างเดียวมันน่าจะไม่สนรถแล้ว
แตกแตกแตก เตียงซิโก้เตียงซิโก้ ตีเตียงตีเตียง โค้ชไหนจะตีเตียง
คุณชายออกไหนวะออกทางไหนออกประตูได้ปะ
เปิดประตูเปิดประตู เปิดไปมากเลย
ไปเลย
ทางหิน
แบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ริมกำแพงริมกำแพงหนึ่งตัว
ผมเก็บปืนก่อน
เตียงหายเตียงหายผมมี RPK 2กระบอกผมเจาะประตูนะ
อะไรจะเลย
ผมเจาะนะ ผมโดน
น่าจะขยับรถออกนะ โดนเหมือนกันมา
คุณชายอยู่ไหน
เออเนียบหลังโอเคตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เหนื่อยผมเหนื่อย
เอ้ยยังมีตัวเคาะหาผมอยู่ คุณปันระวังซ้าย
เรายังไม่เห็น เรายังไม่มี
ยิงซ้ายซ้ายยังอยู่
เมื่อกี้ใช่ปะ
ผมระเบิดรถมันได้ปะ อ่ะ
ได้
มีระเบิดอยู่เนี่ย
เออโอ้ย
ไอ้วับ
เฮียผมหลุด
โอ้ยวับเดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยปาระเบิดโดนตัวเอง
เอาเรียบร้อยไปฝันดี
เฮีย
ปาไปแล้วอยู่ที่มืออีกแล้วเนี่ย
เหี้ยวะ รถไหน
มันยิงผมอยู่เนี่ยก้อนหินเห็นแล้ว
หลังหินหลังหิน
เฮ้ยหลังต้นไม้คุณชาย
พยายามหาไอ้ตัว
โอ้ยแตก
หาอยู่
ใช่มันหันไปทางนู้นแล้ว
เป็นไง
ไม่ตายเจ็บ
เหี้ยกระสุนหมดได้ไงบาเลต
เห็นมันเห็นมันแล้วใช่ไหม
โดนหลุดเหรอ
กระสุนหมดอีกแล้ว
เชีย
เหี้ย
กำลังจะเกิด
จะเห็นมันแล้วใช่ไหมผมปล่อยนะตัวเนี้ยตัวลุงเอ้ยไม่ใช่
เห็นแต่ กระสุนหมดกระสุนหมด
ตายแล้วตายแล้ว
มันหลบหลบเอ๊ะสวยสวย
ตายแล้วตายแล้ว อะไรวะ
กระบอกไหนก็กระสุนหมด
เยอะไปแล้วล่ะ
โจ คิวมีฟิตเอ้ยเมื่อกี้ผม อยู่บนรถหนามไม่เจ็บเลยอะ มีเอื้อเอื้อเลย
มันจังหวะวาร์ปพอดีเปล่า
อ๋ออาจจะมาเจ็บทีหลัง
เบรกเลทเขาไม่ได้แล้วจะ ร้องเหรอ หรือว่าธงเทคไม่ได้
หอยชื่อเหรอผิดกฎดิ
เออถอดเบาะออกเหรอ
เออ
ถอดเบาะคนขับอะนะ
เออใช่ว่ะ
มันมีตัวถ่ายของแบบอยู่นะระวังนะ
เฮ้ย
อ่ะถือปืนไปเดี๋ยวผมถอดบอกให้นะไป
นี่
โอ้ยเกิดก่ออีกแล้วโหดแมน
วันมาดูหน่อย
ทำเตียงด้วยทำเตียงด้วย
อามผมยังไม่ได้หยิบปืน ไปใส่บ้อ
วิ่งไปกดเตียงที่หน้าบ้านมันเหมือนเดิมเปล่า ทำไมอ่ะเขาเทคธงไปมาไปมาแล้วเขาโวยวายกันเหรอ
ก็ไม่เป็นไรนี่ยังไม่หมดเลทอ่ะไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หมดเลทไง
เออมันก็ไม่เป็นไรอ่ะเออไม่หมดเลทไม่เป็นไร
ก็เทคไปมาดิ
กดเองถูกไม่มีแล้ว กดเอง
อ๋อไม่มีกดเทคธงแล้วใช่ไหม
แล้ว ใช่ไม่มีแน่
อุ้ยถ้ารั้วแตกถ้าไม่ซ่อมก็คือเลทได้เรื่อยๆ
ใช่
เฮ้ยเกิดตรงนี้แล้วสวย เฮียมาเกิดเกาะบนทีนี้ไอ้สัตว์สวยดีกว่าเกาะล่าง
<laughs> เกาะล่างถ้าเห็นเกิดตรงหัวเกาะล่างเมื่อไหร่คือเรียบร้อย
เนี่ยแล้วเกิดเกาะบนแม่งกลางทะเลเลย
ผิดหวัง แต่ก็พอจะดิ่งมาได้อยู่นะเกาะบน
เกาะล่างเกิดแบบท้ายเกาะเลย เกิดฝั่งบังเกอร์ครับพี่
เดี๋ยวปันมาทำเตียงข้างบ้านมานี่
ไป
หยิบปืนมา ถือมีดมา เตียงยังเหลือ
เหลือกี่อันอาร์มจะได้วิ่งไปด้วยตรงนั้น
เหลือ1 2 3 4 5
เดี๋ยวให้
6วัน
คุณชัยทำดิ เพราะว่าผม เหลือเตียงเยอะไม่ได้หรอกเหลือ12 แล้ว 2
ผมว่าเดี๋ยวผมไปที่รถว่ามี snipe เปล่าเดี๋ยวนอน snipe ให้ดีกว่ามันเราเสียเปรียบไม่มีคุม
ไม่มีไม่มีไม่มีรถไม่มีทาง
ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็ต้องไถเหมือนเดิม เมื่อกี้เข้าไปถึงในบ้านนั่นแล้วไปเหยียบระเบิดในบ้านนะ
มันน่าจะซ่อมบ้านวะ
ตาย
น่าจะช่วยกันซ่อมบ้านอยู่
ผมเจอเครื่องบินอ่ะเอาเครื่องบินไปหรือเปล่าวะ
บินแตกแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เมื่อกี้ผมโดนแทงหลังนะหลังเข้านะเมื่อกี้ผมอยู่แถวเนินนะ
แตกแล้วล่ะ
บ้านมันเลยแหละ
บ้านเวล5ป่ะเวล4
สะพานไอ้เหี้ยอย่า
แต่ข้างในเวล1เวล3
ไอ้สัตว์
เหี้ยของไปไหน
คุณปั้น
ครับ
เอา
อะไรอ่ะ
ใครเอาปืนอ๋อเนี้ยบก็ได้เอาเนี้ยบไปเนี้ยบ มา2กระบอกกระสุนเหลือกี่นัดไม่รู้นะนับเอา
อุ้ยนี่ไงผมเหลือกี่นัด
นู่นเห็นอยู่เห็นตัวแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยที่ผมหันไปเนี่ย
นี่เก็บเลย
ปืนมาปืนเน็บอยู่ไหน
อยู่ตรงศพเนี้ยบเลย
เจอ
แตกสามละ
อุ้ยเชี่ยไม่มีสโคป
หมดระวังหลังคา
ดอทที่วะ
ดอทดอทดอทไกลๆเลยเหรอ
เนี่ยที่ผมหันไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยใกล้ใกล้ใกล้
ต้นไม้อะต้นไม้ใหญ่อะ
ทำไมมันยิงแม่นจังวะ
ที่ตรงที่แก๊ปตายตอนยิง
นัดเดียวเลยนะตรงนั้นน่ะ
แอฟจี
เฮ้ย2-3 นัดแหละ
จังหวะบอกช้าที่ว่าข้างหลังเข้า
เดี๋ยวผมเหนื่อยแป๊บนึงไม่ใช่ นี่ตรงพุก
อย่างวันหนึ่งวันเห็นตายด้วย
ตายเปล่า
ยัง ผมยิงเคาะ
มันไปไหน
เห็นแตกมาเร็ว
นี่ตรงข้ามเราเนี่ยตรงข้ามเราเนี่ยแหละ
ตามตัว
เฮ้ยไปไหนวะ
เอเคสองหกไกลกระเป๋า
พี่นะ
ไม่มีใคร
นี่ไง บาเลตเอาบาเลตไป
ผ่านมัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวคว่ำดิ
วิ่งผ่านมันไปได้ไงวะเนี่ย
แล้วมาทำอะไรวะไม่ยิง
ล็อกคอแบบมาล็อกคอแบบมา
ตัวล็อกออกแบบมา แจกอาร์พีแล้วล็อกออกแบบมาอย่างเงี้ย เด็กเนี่ย
เนี้ยข้างศพเนี้ยล่าสุดอะผมทิ้งปืนไว้ผมว่าเหลือไม่กี่นัด
พี่อยู่ขวา ขวาหน่อย
ผมถึงโรงปูนแล้ว
สไนอยู่ข้างบนกันเต็มเลย
แล้วด้วย
ชุดขาวไม่ใช่เราใช่ไหม
ถอดเสื้อถอดเสื้อ เราถอดเสื้อหมดเลย
เฮ้ยทำไมยิงมันไม่ตายวะทะลุมันเฉยวะ
เฮ้ย วิญญาณเหรอ
กระสุนทะลุมันแต่มันไม่ตายไง
ตายแล้วตายแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้วอยู่ที่ไหน
นี่ไงผมอยู่นี่
อยู่นะ
ตอนนี้เห็ดไม่มีนะเห็ดไม่เห็น
ผมเข้าชิดนะคุณชาย
เลยเช่นเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตูม รู้เรื่องตูม ต้องมีบ้างแหละ
มันทำเวลอะไรล่ะ
F3 อันนั้นอ่ะ
ไปทับไปทับ ข้างในปะ ใช้เอฟข้างใน
ข้างในเหรอ
ยัง
ข้างนอก
เนี่ยกระเป๋าติดไป
เต็ม
อ๋อผมเห็นข้างในเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เขาได้อาร์มพร้อมยังปะเข้าพร้อมกัน
เดี๋ยว
หลังคาเห็ด
เข้าไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้
ไทยแล้วอะ
กันไม่ให้มันออกมา
คุณชัย
แตกแล้ว
เห็น ประตูรั้วนั้นไหม
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
อ๋อขวามือผมมันจะมีตัวขึ้นอยู่
หลังโยก
ยิงไม่ทันเมื่อกี้
ได้เหรอ
แต่ผมเกิดใกล้ๆเลย
ตามเติมไวขอให้ครบได้
ใส่อันนั้นเลย ใส่มีดเลยเตียง
คุณชัยดูซ้ายหลังดูหลังซ้ายผมด้วยถ้ามันเปิดประตูมา
บ้านผมโยกอยู่ไปหากระสุน
เอ้า
ถ้ามีใช่แบบนี้แล้วมันออกมาไทยไม่ได้จบ
โจจอดรถที่ไหน ไกลเลยเหรอ
แล้ว
ตายตายแต่ตัวในบ้านนะแต่ว่า
งั้นไม่มีปืนเล่นอ่ะงั้นไปเล่นข้างหน้าเอา
จานเจอแบบจานนี้ครับจานนี้ไป
ไม่
อ๋อมันปิดแล้วเออ
เมื่อกี้ผมเอาได้แล้วมันปิด
อ๋อแล้วอ่างก็ตาย เฮ้ยมันอัพ ผมยิงทะลุได้ป่าวะ
ต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่า
ไม่ได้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 
ไปวิ่งมาหาผมไปวิ่งมา
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นก็ยิงแม่งเลย เหี้ยผมอยู่แล้ว
หาอยู่มันอยู่ป่าเยอะเกิน
มันอยู่เขาฝั่งไทยเลย
เอามาฝั่งผมแล้วเหรอ
อ๋องั้นผมยิง
มันไหนฮะ ฟังไหน
อ๋อมันยิงมันขับรถชนผม
เอา มันเอารถไปมันเอารถไปมันจะเอานี้มันจะเอานี้
ยิงมัน
ไม่ได้
เฮ้ยมันจะไปเอากล่อง
มันปล่อยมันเอาไปก็ได้นะมีปืนนิดเดียวมีชุดส้มอ่ะ แก๊ปมันวิ่งหายไปแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บ แป๊บแป๊บ
มันอยู่ฝั่งออก
อ๋อ จุ๊บ
โจที่ผมมีปืนเดี๋ยวเราดักขากลับก็ได้
อ่ะ ดักขาเข้าก็ได้ เดี๋ยวเอาบาเลตนี่แหละมาดัก
ทีใช้ไปยังถ้าไม่ใช้ไปเก็บเอาที่หน้าบ้าน
เออเออไม่มีใครเลย
เห็นวิ่งสองตัวจะไป
ตายตายออกมาตัวนึงอี
อาร์มสองตัวกำลังวิ่งไปหาอาร์มนะ เห็นรับ
ตายแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเฮ้ยทำไม
ตายผู้หญิงหรือตาย
เอา
มันวิ่งกลับมาเหยียบผมเฮ้ย
ผู้หญิงหรือตายลูก
ผมไม่ได้ยินเสียงรถเลยอะ
ได้ยินเสียงรถด้วย
พอมาถึงปุ๊บตายเลยมันเหยียบผมตายรอบสอง ไอ้บ้าเอ้ยก่อนอื่น
ไปกดเปล่า
ใช้กดเด้งศพดิกดเด้งศพหน่อย
ไป
จากบ้านมันลงมาไม่มีพวกเราแล้วนะ
พวกเราอยู่แถวนั้น
มึงใช้ตัวลุงเหรอตัวลุงใช่ปะ
แตกไอ้สัตว์ตัวใส่สูท
เหี้ย
เนี่ยอยู่ข้างกับปันนี่ไง
ไม่ได้อ่ะไม่ได้
เป็นไร ไอ้ลุงเนี่ยมันเห็นแต่ปืนไหนลุงเนี่ย
search มัน search ว่ะ
search ดิก็ search ถูกแล้วนี่
เราไม่มีอ่ะไม่เห็นมีเลย
เอานี่ไง แกตรงนี้มีปืนอีกนะ
เพียบเลย
ไปมันตึงหน้าบ้านเดียวเลย
ก็ใส่กรอบก่อน
มีอะไรคงใส่อีกปะ
พุ่งขาว
ใช่ใช่
อ้าย ขอใครวะ ไอ้เหี้ยไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยมีแต่ต้นไม้เล็กกูย้ายแล้ว
ในด้านหลัง โอ้ยปืนจะชักอะไร ไอ้สัตว์ปืนจิกนิ่มเลยนะมึง
ทีแรกมันไปไงสัส
ในผมเหลือสองนะ แต่มีมีดปลายปืนทิ่มได้อยู่
เฮ้ย
ตายตาย
ปืนใครมาเก็บไปเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตัวหน้าของแคปอะแต่ว่า
เฮ้ยเหี้ยกำลังเก็บปืนเลย
ฮะ ตัวไหน
ไม่รู้ว่าข้างหลังคุณปันอ่ะ
เอ้าหลังเหรอ
ไม่รู้ว่ายิงจากไหนวิ่งมาถึงปันได้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงปืนจากข้างหลังก็น่าจะโดนสไนป์
ผมไม่ได้ยินเสียงปืนข้างหลัง
มันหนึ่ง เป็นห้องน้
ถ้าเลือก
อัน
ระหว่างยิง
นี้เสียงใคร
ถามบอก
โอเค แค่สองศพไอ้ศพมันอีกศพหนึ่งนะ
ชุดส้มวิ่งอยู่ข้างบน
ไอ้เสียงปืนมันเยอะกว่า
เอาเรื่อง ไอ้แค่มีปืนเปล่า
โจ ชุดส้มไปหาโจ ชุดส้มจะไปหาโจตรงที่ ตัวดำตายเมื่อกี้
เก็บปืนฉันนะ
อ๋อมันใช้ AK เคาะ200 เมตรเหรอ
ใช่
ว่าทำไมเคาะ
ปืนระเบิดปืนระเบิด
จริง
ตายเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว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 นอนอยู่โซ่เห็นเปล่า เห็นเปล่า